เราอยู่ใน demo เกมที่ชื่อว่า Dreamcore นะฮะ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวไม่เชิง horror นะ เขาเรียกว่าเป็นเกม Liminal Space นะครับ เป็นพื้นที่ที่มันเป็นห้องปิด เป็นที่ซ้ำๆที่ไม่เชิงแคบๆนะ แต่ว่าเป็นที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนอยู่คนเดียว แต่ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอ้โห แล้วเสียงบรรยากาศอย่างดัง เอ๊ะ อะไรหล่นลงมา อ๋อ เราหล่นลงมาเอง โอเคครับ คือเขาบอกว่าเป็นแนวแบบเป็นกล้องติดอยู่ที่ตัวเรานะฮะ แล้วก็เราเดินสำรวจ มันจะเป็นมุมมองแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีการแบบเดินแล้วเอียงซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมไม่ถูกโฉลกเลย โอ้โห เห็นไหมฮะ มันเหมือน เนี่ย มันเหมือนเป็น ซี ซี ที วี อ่ะ แล้วภาพมันเหมือนจริง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมาส์ เออ เมาส์เร็วมากแป๊บหนึ่ง คือผมเล่นเกมแนวนี้เล่นได้นะ แต่ว่ามันเล่นนานๆไม่ไหวนะฮะ แพ้ motion sickness มาก แต่ก็อยากเล่นนะ วิ่งอะฮะ วิ่ง โอ้โห มันเหมือนจริงมากเลยอะ มันเหมือนแบบสระว่ายน้ำแล้วเขาปิดไม่มีใครมาเล่นแล้วเรามาคนเดียวอะ ตรงนู้นมีใครไหม มีเขียนอะไรเอาไว้ข้างล่างก็มี ไปตรงนู้นก่อน โอ้วิ่งแล้วมีเสียงด้วย ห้าม ห้ามกระโดดว่ายน้ำ กระโดดเล่นน้ำ เอ๊ะ อ๋อมีสองด้าน ใช่ไหม ทำไมมีหลายทางจัง อันนี้คือวิทยุ วิทยุแป๊บหนึ่ง ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ไปได้ ไม่มี stamina โอ้ ข้างล่างประตู ข้างล่างมีประตู ต้องไปทางไหนเนี่ย ทางมันเยอะ นี่คือสระว่ายน้ำ โอ้โห เห็นไหมมันเหมือนจริงมากเลย เอาละฮะ ประตูตรงนู้น มืดมืด ประตูปิดแน่เลย อืมอืมโอ้ เอ่อ อ๋อ โอเค ห้องมันตัน โอเคครับ ประตูอย่าปิดนะ ตรงนี้ก็ไปได้ เนี่ย เป็นเกมที่เล่นกับบรรยากาศ นี่ขนาดแค่ตรงนี้ที่แรกนะ มันระแวงไว้ทุกจุดเลย เอ่อ อันนี้ไม่เข้าไปอะ ไปตรงนู้นดีกว่า แล้วเขาจะทำประตูไว้ทำไมเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่มีใครนะ เดี๋ยวมานะ อ๋อ เราลงมาจากไอ้นี้ที่กระดานเลื่อนตรงนู้น มันเหมือนจะเป็นตอนเช้าแต่มันก็ไม่เชิง แสงเหมือนอาจจะเป็นแสงมาจากหลอดไฟ ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ เราวนมาที่เดิมใช่ไหม มันควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่ แต่ว่าก็ยังเป็นสระว่ายน้ำอยู่ ตรงนู้นไปได้ ตรงนี้ก็ไปได้แต่ไม่ไป มาตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ทางเข้า ทางเข้าอีกแล้ว อันนี้คือ เอ่อ ห้าม ห้ามปีน ห้ามปีนข้าม อ๋อ มันเป็นราวเหล็กอยู่ตรงนู้น เอาไงดีฮะ มันมองไม่เห็นอะมีไฟฉายไหมเนี่ย อืม ด้วยความอยากรู้ของเรานั้น เราเดินเข้าไป เราเดินเข้าไปเจอราวเหล็ก กระโดดไม่ได้ โอเค ไม่ปีน ออกแล้ว อยู่นานไม่ได้ <laughs> บรรยากาศมันกดดัน สระว่ายน้ำนะฮะ ลงมา อ่า ก็เดินบนน้ำ นี่มันเหมือนจริงไปไหมเนี่ย มันเหมือนจริงมากเลยนะ คือการที่ทำให้ภาพมันดูแบบเก่าๆ ดูเหมือนอยู่ในกล้องอะไรเงี้ย มันทำให้มันดูเหมือนจริง บันไดวน โอเค โอเค ข้างบนหรือตรงนู้นล่ะ ประตู ไฟฉาย ต้องหาไฟฉาย เพื่อเข้าไปในประตู ใช่ไหม ต้องมีไฟฉายก่อน แล้วประตูไหน แล้วนี่คืออะไร เอ่อ คือว่าเรามาหยิบไฟฉายแล้วกลับไปที่ประตูแรกหรือเปล่า โอเค ไปข้างบนก่อน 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 ไปได้ไหมเหอะ ข้างบน วนขึ้นมา โอ้โห ทางเยอะมาก เอ่อ ประตูไหนล่ะ โอ้อ๋อ เสียงวิ่งเรา <laughs> ตรงนี้มี เออโอ้ยทางเยอะมากเลย แต่คือ Liminal นี่ไม่ใช่ว่าเป็นพื้นที่แคบๆเล็กๆนะฮะ คือเป็นพื้นที่ใหญ่ก็ได้แต่ว่าให้ความรู้สึกเหมือนโล่งๆ ไม่มีอะไรเลยอะแบบเนี้ย มันโล่งๆ และให้เรารู้สึกไปเองว่ามันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่า โอ้โห อืม ลูกศรชี้ตรงนี้ อย่ามี jump scare เป็นพอ เอออ่าฮะ มีอันนี้สามอัน ลูกศรชี้ไป ผมเชื่อลูกศรฮะอ๋อมีแสงสว่างตรงนู้น ผมเชื่อลูกศร ลูกศรต้องนำพาเราไปที่ถูกทาง อย่างแน่นอนอือฮึเออ แล้วอันนี้ทำไมชี้ไปตรงนู้นน่ะ อันนี้เป็นทางออก อันนี้ชี้ไปตรงนู้น โอ้งงแฮะ ทางหนีไฟ มืด เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อือ มันไม่เหมือนเดิมแล้วตรงนี้ มันมืดกว่าเดิม แต่ก็ออกมาข้างนอกอยู่ดี เป็นทางเดินที่เป็นห้องซ้ำๆนะฮะ จำเจจำเจ โล่งๆ เฮ้ เอ๊ะ อันนี้มีทางไปแต่ว่าตรงนู้น อันนี้ไปได้อีกไหม อันนี้ก็ไปได้ ทางนี้ก็ไปได้ เอาลูกศรชี้อีก What? เฮ้ย จำทางไม่ได้แล้วนะ ตรงนี้มายังอ่ะ ตรงนี้มาหรือยัง เอ่อ ไปด้านนู้น ทางเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เอออะไรข้างล่าง แสงไฟอะไร โหลดอะไรมา อันนี้ที่เราเดินมาเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ โอเค อย่างนั้นไปด้านนู้น อย่างนั้นไปด้านนู้น ไปด้านนี้ <laughs> ผมไม่ชอบห้องนี้เลย มันมืดมาก เออ อือฮึ โอเคครับ มาตรงนี้ เอาล่ะ ไปด้านนี้ดีกว่า ด้านขวา วนกลับไปที่เดิมอีกไหม วนกลับมาที่เดิมอีกไหม เอ่อ ด้านนู้น ไม่มีทางไปใช่ไหม มาด้านนี้ เอ๊ะ เรามาหรือยังอ่ะ ยัง ตรงนี้ยัง ใช่ไหม ยังไม่ได้มา ไปข้างบน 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 มันเหมือนจริงมาก นี่คือ demo นะฮะ demo อย่างกว้าง โอ้โห แล้วมืดขนาดนี้ โอ้โห ไฟฉายยังไม่มี เฮ้ย เออ แต่ห้องเปลี่ยนไป อาจจะมาถูก เฮ้ย น่าจะมาถูก น่าจะมาถูก เอาละครับ เป็นกำแพงสีเขียว เดินลงข้างล่างได้ไหม ลงได้ด้วย อาจจะขึ้นไม่ได้ ต้องหาบันไดขึ้น อันนี้มันรู้สึกแบบ มันน่าจะมีคนละอันนี้ ปีนได้ไหมตรงนี้ อ๋อ ได้ได้ โอ้โห อันนี้ ที่ลื่นลงมา สีแดงสีเขียว โอ้ เราควรจะไปไหนดี มันน่าจะไปไม่ได้มั้งตรงนี้ เพราะว่าลงมาตรงนู้นคือมาเจอกับอันนี้ เอ้ยไม่ใช่ มันแค่วนเฉยๆวนอ้อมไป อ่าฮะ อือฮึ เราควรจะไปทางนู้นต่อหรือว่า เดินทางนี้ดี โอ้ไม่เหมือนเดิม โอ้ โอ้ นี่อะไรเนี่ย โอ้โหเหมือนวิหารหรือสักอย่างหนึ่ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ตรงนู้นมีแสงไฟ นี่คือรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคคิดซะว่าเป็นเกมแบบพาเที่ยวอ่ะในวิหารในอะไรอย่างนี้ที่เขาเดินพาทัวร์กันนะฮะ feel ประมาณนั้น อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว วนกลับมาที่สระน้ำ เอ๊ะทางตันไหมไม่ตันไม่ตัน แต่นะ คืออย่างน้อยก็ยังมีแสงสว่างอ่ะไม่ได้แบบมืดตลอด เป็นแสงสว่างที่ทำให้บรรยากาศมันรู้สึก หม่นหมองกว่าเดิมนะมันอึมครึมกว่าเดิม มันจะได้เห็นสิ่งประหลาดชัดขึ้นใช่ไหม พูดถึงสิ่งประหลาด <laughs> เดี๋ยวก็โผล่มาหรอก เฮ้ยลูกศรเอ้ยมาถูกมาถูก ลูกศรชี้อยู่ โอเค อ่าอันนี้ทางขึ้นไม่ไปอะไปทางนี้ เราต้องเชื่อลูกศรฮะ ทางเดินตรงโล่งๆกว้างๆสองด้านเป็นช่องที่ โอ้โห อย่าบอกนะว่า เดินมาต้องไกล กลับมาที่เดิม ผมเดินกลับมาที่เดิม ทางต้องเยอะ โอ้ โอ้โหวนมาที่เดิมมา ต้องกลับไปด้านนู้น ต้องกลับไปห้องสีเขียวถ้าอย่างนั้น จริงๆอันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายของเกมนะในการเดินสำรวจแล้วก็หลงเนี่ย หลงในสถานที่ที่แบบซ้ำไปซ้ำมาโล่งๆบรรยากาศแบบเหมือนอยู่คนเดียว โอ้โหแล้วออกมาตรงไหนอีกมี checkpoint แสดงว่าถูกทาง น่าจะถูก สวัสดีครับ ต้องไปทางไหนครับ ใครเป็นคนออกแบบที่นี่ครับ รบกวนอย่ารับงานที่อื่นอีกเลยนะครับ หลงทางฮะ ป้ายก็ไม่มีบอกอันนี้เหมือนลานจอดรถเลย ใช้พื้นที่ได้เปลืองมากครับ โล่งไปหมดเลย อ๋อ อ๋อ เจอแล้ว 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 <laughs> แล้วยังไงต่อ ปัญหาคือทางไหนล่ะ วิ่งไปวิ่งไป เอ่อ เมื่อกี้ที่เราตกลงไปคือ เอ๊ะ คือตรงไหนนะ เราลงมาตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วเราก็ไปขึ้นตรงไหนสักที่หนึ่ง เดินมาตรงนี้ก่อน เดินมาตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ อืม มีหน้าต่างด้วย ผมยังไม่เจอไฟฉาย อ๋อ ทางมันเป็น ทางมันเป็นเขาวงกตอ่ะ มันซ้ำกัน เออ ใช่ ทางมันซ้ำกัน เฮ้ย แต่มันมีที่สิ้นสุดนะ ตรงนี้ มันมาสุดแค่ตรงนี้ มีประตูข้างหน้ากับซ้ายมือ เอาเอาอีกแล้ว อ่าฮะ อย่าลืมจับราวบันได โอ้ มันโซนนี้อีกแล้วอ่ะ แล้วถ้าไปตรงนี้ล่ะ เหมือนกันไหม อันนี้ อ่าฮะ อาจจะแบบตั้งแล้วมัน มันเคลื่อนที่พอดี สวัสดี นายยิ้ม นายมีปัญหาอะไรกับเราไหมฮะทำไมต้องหันมายิ้มด้วย <laughs> แต่ดีแต่ดี ถือว่าเรามาถูกทาง เป็นสัญลักษณ์บอกว่าเรามาถูกทาง เป็นเกมที่ทางเยอะ แล้วเรามาถูกแสดงว่า เราเก่งมาก แต่มันไม่ขึ้น checkpoint นะ ไม่ขึ้น save ไม่มีที่ไหน save ที่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ มันเหมือนเป็น layer ยื่นออกมาจากกำแพงอ่ะ เห็นไหมฮะ เนี่ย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 ทำให้มันดูเหมือนเป็นน้ำจริง สมจริงมากขึ้น มันกลับมาบรรยากาศเดิมอีกแล้ว โซนเดิม แต่น่าจะถูกทางนะ น่าจะถูกทางใช่ไหม ตรงนี้ยังไม่เคยมา แล้วป้ายที่เขียนลูกศรนู่นนี่นั่นคืออะไรอ่ะ ไฟชงไฟฉาย <laughs> วนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว โอ้ โอเคฮะ ประมาณนี้ก่อนละกัน นี่ยังเป็น demo อยู่นะ เดี๋ยวรอตัวเกมจริงมาดีกว่า ค่อยมาเล่นกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ